สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ห่างหายจากคลิปจักหน่อย ติดภารกิจค่ะนางน้อย เปิดเทอมแล้ว มื้อนี้อยู่กลับมาบ้าน คุณตาเพิ่นกำลังสิลาบปลาดุกค่ะ อันนี้เพิ่นสับก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาแต่เนื้อมันแล้วก็แกะเนื้อมันสับใส่มะเขือคืน จักภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเนาะมะเขือคืน เอามาอบมาย่างก่อนเด้อค่ะ แล้วก็มาสับ ลาบปลาดุกค่ะวันนี้ ผักกินก็หลายหลายค่ะ ผักกาดหิน หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นไม้ ลวกดอกแค
ผักกาดซอย
ผักกาดซอย ผักกาดหิน
ถั่วพูหมดแล้ว
ถั่วพูหมดแล้วยาย
ยัง
เออ ถั่วพูอีก ผักกินหลายค่ะมื้อนี้ แซ่บแน่นอน ลาบแบบบ้านๆเฮานี่แหละค่ะ ต้มน้ำปลาแดกใส่ เดี๋ยวสับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ พอเพิ่นฝักแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็มาผสมกับน้ำต้มปลาแดกเด้อค่ะ ใส่ข้าวคั่ว เครื่องปรุงลงไป ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วข้าวคั่ว เติมอีกบ่ ยังบ่ได้ใส่ข้าวคั่วนี่ บ่ได้เฮ็ดหลายค่ะ เฮ็ดพอกิน เพิ่นเฮ็ดโตน้อยๆนึง ปานกินแจ่วนี่แหละค่ะ ป่นแจ่วบ้านเฮา นี่เป็นเขาเอิ้นลาบ
ไก่นี่
ใส่พริกขั่วลงไป ใส่หอมก็จบแล้วค่ะพี่น้อง มีแค่นี้ละเครื่องปรุงเฮา อาหารบ้านๆ อาหารอีสานเฮา เติมน้ำปลาจักหน่อย คนแล้วค่ะ คนแล้วก็สิใส่หอม มาเบิ่งผักกินเฮาดูพี่น้อง อย่างอลังเลยค่ะ ผักกาดหิน หมากถั่วพู หมากลิ้นไม้ แล้วก็ลวกดอกแคค่ะ มากินมาแซ่บนำกันได้ คุณตาเรากำลังปรุงอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็สีสันค่ะ แล้วเลยได้พี่น้องบัดนี้ค่ะ ใส่หอมใส่หยังลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่เอาเด้อ แกะเอา
มื้อนี้สิมาได้กินข้าวเช้า มีหมกหน่อไม้นำ หมกตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละค่ะ สองหมก เรียบร้อยแล้วค่ะ บัดนี้ ลาบปลาดุกนะคะ แซ่บแล้ว เราซิมเบิ่งแล้ว มาเด้อค่ะเด้อ มากินมาแซ่บนำกันค่ะบัดนี้ ลาบปลาดุกอยากเหอะในจักหน่อยด้วย <laughs> ผักกินโอ้อย่างหลายเลยค่ะ นี่ก็หมกหน่อไม้ มาเด้อพี่น้อง ลาบปลาดุกเลยค่ะเด้อมื้อนี้ มากินมาแซ่บนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ